โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับ โอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน 8 คู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอย่างคู่มินวอลนะครับพบกับวอตฟอร์ดนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 02:00 นนะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาร์นะครับอย่างคู่วานาโมนะครับพบกับฮามสตัดนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับและคู่ที่2นะครับนอร์โคปิ้งนะครับพบกับ AIK โซน่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่วอเตอร์ฟอร์ดนะครับพบกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับและคู่ที่2นะครับดอกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับพบกับเซลบอนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับต่อไปนะครับมาดูคู่ที่3นะครับเซนต์แพทริกนะครับพบกับคอกซิตี้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 เช่นเดียวกันนะครับและคู่ที่4นะครับกัตเวย์ยูไนเต็ดนะครับพบกับ ซาลิโกโรเวอร์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับต่อไปนะครับมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลกัสโซซีอาอิตาลีนะครับอย่างคู่นาโปลีนะครับพบกับปิซ่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ